มาแล้วเด้อ วันนี้กะสิลำก่อนลำใหม่ๆลองเบิ่งเนาะค่ะเนาะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ยายแหน่เด้อผู้เฒ่าก็อยู่ได้อันจั่งซี้ล่ะบ่เหงาก็พอได้ฮ้องได้ลำไปแหน่ลูกหลานก็บ่ได้อยู่นำเนาะค่ะเนาะ เอาลองเบิ่งเนาะบัดนี้เนาะ เรามาบัดนี้พอแต่เร็วเห็นหน้าพี่มาเว้าคำพญามาคือเว้า ไปทางแม่น ละบ่แม่นสู่หรือแฟนแนวมา พอกันบาดเท่าน้องร้องเว้าใจพญา ละชายเอ่ยชายชายเป็นผู้บ้านกาน้องเป็นผู้สีทอนดำเขากำน้ำข้าวเหนียวแจมพี่วานแซมหลายพัน กาม ละคือพี่นี่เมียมาทำงานหลายบ้านเว้าคำหวานสีอ้อยลอย พ่อแม่ห้างก็มาต่อยพ่อผู้สาวเพิ่นหยอกเล่นทำเป็นเว้า ถ้าสิจริงเอ้ย ละคันเป็นน้ำกะบอนอิงเพิ่นจริงอยู่บนใบบอน ละแนวอ่อนซ้อนน้ำผู้สาวบ่เอาคืนนอทางบ้าน ละยาไหลเด้ยันแต่ยามงานแล้วเสือกพันแก้วเสียวเจ้า กะบ่อยู่ ย่านใช้ลืมคนที่เคยเอินว่าสู่ยามเมื่อบานบ่เอาหาม สาวกะลงยันพวงมายามพี่น้อนี้กับ อย่าไหลเด้ ยันแต่นอนคอยหลับพี่บอกคืนนอมาเยี่ยม ละนั่งก็เตรียมพญาหน่อยพอเป็นก่อนนอกาบย้อย อยากเด้นออยากมาเป็นนอแม่หน่อยแต่กว่ายา พี่บ่เอาละคันสิเป็นแม่เท่าแนวเมียเก่าว่าทันตาย ชาติหน้ามีก็เน้อชายจังพบกัน ยามฝัน พอ ขอขึ้นเมือก่อนเด้อพี่ยันสามีน้องนี่ดัง นี่เป็นเพียงคำพญา ฝากเอามาน้อยเบา บ่เคยเบา แม่นเรื่องจริง บ่เคยเบา แม่นเรื่องจริง โอ้ยเด้ ละนาง